สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆค่ะ ประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรหรือราศีมังกรจ้า ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปก็ลองไปคลิกทำตามดูเนาะซึ่งนะคะการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบนะคะเวลาเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะช่องของนาราจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะจ๊ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวให้เป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวกันก่อนนะคะครึ่งคลิปแรกเดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้ครึ่งคลิปหลังนะคะในเดือนเมษายนนะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆหลักๆบ้างนะในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เรือนที่ห้านะคะแล้วก็ดาวศุกร์นะคะย้ายตามมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเนาะเข้ามากลุ่มกันกับดาวอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นจังหวะเวลานะคะคนโสดนะคะอาจจะพบรักจากการที่คนในครอบครัวแนะนำมาให้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นในลักษณะที่พบรักจากการทำงานการไปออกกำลังกายก็มีโอกาสเจอนะคะหรือการที่คุณมาสนใจใส่ใจในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะมามีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวจนไม่ได้สนใจในเรื่องของการที่จะมีคู่ก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะดูแลใส่ใจคนในบ้านนะคะหรือเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะมาดูแลตัวเองและให้คุณค่ากับตัวเองนะคะการวางแผนนะคะ ทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นนะคะก็ได้เนาะสำหรับคนโสดอันนี้รวมถึงคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นด้วยนะจะไปโฟกัสกับคนในบ้านซะมากกว่าเนาะแล้วก็เรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะการใช้ชีวิตคู่นะคะสำหรับบางคู่เนาะส่วนคู่ที่มีประเด็นเนี่ยนารามองว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณเนี่ย อาจจะ ใช้อารมณ์นะคะคำพูดในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่เรารู้สึกว่าเราพูดคุยหรือสื่อสารอะไรกับคู่เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้แฟนเราหงุดหงิดบ่อยจังนะคะพูดอะไร หรือเราทำอะไรก็รู้สึกว่าจะผิดไปหมดนะคะมันเป็นมุมฉากเนาะอังคารฉากพุธอังคารฉากเนปจูนมันเป็นสภาวะของอารมณ์ความคิดคำพูดอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ขัดแย้งกันบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธมันจะย้ายมาสู่ราศีเมษแล้วนะคะวันที่สามเมษายนนะย้ายเข้ามามันก็จะเป็นมุมดีขึ้นก็จะสามารถคุยกันคลิกมากขึ้นนะคะปรับความเข้าใจกันได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะ เดี๋ยวดาว เดี๋ยวมันจะเกิดฟูลมูนนะคะในราศีตุลนะฟูลมูน นะนะสิบสอง สิบเอ็ด สิบนะอาจจะไปโดดเด่นเรื่องของการงานแล้วก็แล้วก็บางคนมีโอกาสนะคะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่โดยเฉพาะคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะอาจจะวางแผนในการสร้างครอบครัวสร้างรากฐานชีวิตนะคะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเริ่มต้นการเป็นชีวิตคู่ก็ได้นะคะสำหรับบางคู่เนาะ แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นะคะเมษายนนะคะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะซึ่งเป็นเรือนที่ห้าเนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนไปจะเป็นจังหวะเวลาที่เราเนี่ยถ้าไปออกงานรื่นเริงงานสังคมเนี่ยมีโอกาสที่จะพบปะหรือเจอคนที่ถูกใจได้โดยเฉพาะคนโสดนะคะพาตัวเองไปออกงานสังคมเนาะ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองว่ามันจะเป็นมุมที่คลี่คลายและผ่อนคลายขึ้นนะคะสามารถมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรถ้ารอจังหวะเวลาที่ดีนะวันที่สิบสี่นะคะเมษายนเป็นต้นไปก็มีโอกาสมากๆนะเออถ้าเราจะรอจังหวะการมีบุตรมีน้องเนี่ยก็เต็มที่เลยค่ะลุยได้เลยนะเออนะคะส่วนใครที่ไม่ได้อยากมีน้องก็ระวังนิดนึงเนาะหลังวันที่สิบสี่เมษายนเป็นต้นไปนะจนถึงกลางเดือนพฤษภาก็นะคะป้องกันตัวเองนิดนึงจะเป็นสภาวะที่เราแบบ อารมณ์โรแมนติกอารมณ์อีโรติกนะสำหรับบางคู่นะเออมันจะเป็นสภาวะแบบนี้นะก็อยากจะให้ป้องกันเนาะสำหรับคู่ที่ยังไม่อยากมีน้องส่วนคู่ที่อยากมีน้องก็ถ้าถามว่าพยายามได้ไหมคะดีไหมคะดีเลยค่ะ ทำเลยเต็มที่บางคนได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มก็ได้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะได้ไปทำงานอดิเรกอะไรกับคนรักคู่รักก็ได้นะสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของโหราศาสตร์ดวงดาวนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะคะดูว่าเนาะว่า ไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูภาพรวมของไพ่นะคะไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะ Queen of Swords ว้าว Ace of Cups The Chariot ว้าวสิบถ้วย Three of Pentacles Four of Pentacles The Death อืม Three of Cups Queen of Swords ทั้ง King ทั้ง Queen ขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย อืม มา นะคะไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ Queen of Swords มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาไหมขอดูหน่อย มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาหนึ่งใบ สองใบอู้ Energy พลังงานโดยรวมดีนะชาวลัคนา มังกรราศีมังกรจ๋าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาบางคนอาจจะพบรักมาแล้วนะคะคนโสดนะคะ ดูแล้วจะเหมือนจะโสดไม่จริงนะจะเป็นในลักษณะที่อาจจะพบปะกับใครสักคนหนึ่งพบรักผ่านช่องทางออนไลน์นะคะอาจจะมีการวางแผนมาเจอเจอกันก็ได้นะคะสำหรับบางคู่เนาะเป็นจังหวะเวลาที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีเลยนะคะอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจมาแล้วนะคะคนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออมันมองเห็นอนาคตร่วมกันนะคะ เป็น energy ของการที่นะคะอาจจะเริ่มสานสัมพันธ์กันและคุยกันค่อนข้างคลิกมาในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองเห็นถึงความรู้สึกว่าความคิดทัศนคติบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูขัดกันคนนึงคิดแบบนี้คนนึงคิดแบบนี้เหมือนกับว่ามัน อาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนอนาคตการสร้างรากฐานให้กับชีวิตคู่หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจต้องการความชัดเจนนะคะอาจจะอยากมีครอบครัวแล้วนะคะอาจจะมั่นหมายแต่งงานอยากจะเอ่อมองเห็นอนาคตร่วมกันแล้วแต่อีกคนนึงก็อาจจะยังไม่คิดทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามาพูดคุยกันแล้วแล้วมันไม่คลิกก็เลยมีปัญหากันออกไปหรือเปล่าอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคู่เนาะแล้วก็คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะเดินทางท่องเที่ยวไปกับคนในบ้านคนในครอบครัวบางคนวางแผนการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันนะคะมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะสำหรับบางคู่เนาะ ตำแหน่งในอนาคตเป็นไพ่ Ace of Cups นะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณได้รับโอกาสดีๆนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะกับการใช้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่จักรวาลนะคะจัดสรรมาแล้วนะคะเป็นจังหวะเวลาที่การที่คุณเจอเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกมีความสุขหรือรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นสิ่งที่จักรวาลหรือ โชคชะตาของคุณนำพาให้มาเจอเจอกันนะอืมนะคะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นนารามองเห็นของความต้องการมีพื้นที่เป็นของตัวเองเอ่อมองเห็นถึงการต้องการการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือมีปัญหาคาราคาซังมาแล้วหรือบางคนเนี่ยคบกันมานานต่างคนต่างไม่เปลี่ยนลักษณะนิสัยของตัวเองก็พูดคุยกันแล้วไม่เข้าใจนะคะตำแหน่งอนาคต The Death นะคะมันถึงจังหวะเวลา transformation แล้วนะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องจบลงนะคะ โดยเฉพาะคู่ที่มีปัญหาคาราคาซังกันมานานแล้วมันยื้อไม่ไหวกันแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะจบลงได้และเริ่มต้นใหม่ได้นะมีไพ่ Ace of Cups เข้ามาสถานการณ์ที่มันจะจบลงคุณไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่นะคะเบื้องบนกำหนดมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะหยิบยื่นโอกาสดีๆคนดีๆเข้ามาให้คุณเพราะฉะนั้นคุณต้องจบ period กับคนที่ไม่ใช่ก่อนมีโอกาสที่จะมีคนมา offer ให้มามอบความรักความรู้สึกดีๆให้อาจจะพบรักผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะทีเนี้ย คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังคิดและตัดสินใจอยู่ก็ได้นะสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นว่าคุณจะเอายังไงบางคนตัดสินใจเด็ดขาดไปแล้วโปเชว่าไม่เอาไม่เอาจบซีซั่นนี้นะจบไปแล้วด้วยนะบางคนคือชาวมังกรเนี่ยเป็นคนบทจะรักก็รักนะบทจะไม่เอาก็คือไม่เอาคุณอาจจะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วมีความคิดว่าเออฉันขอไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าก็ได้นะคะสำหรับบางคนเนาะ เอ่อสำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรนะนะไพ่เดทขึ้นมากำลังจะบอกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการมีบุตรไหมนะเออนะมันเป็น transformation จุดเปลี่ยนในการมีชีวิตคู่เช่นที่ผ่านมาอาจจะแต่งงานกันมาแล้วรอคอยการมีบุตรเนี่ยจังหวะเวลาที่จะมีแต่ว่าให้รอหลังวันที่สิบสี่เมษายนไปก่อนเนาะทีนี้นะคะ ไพ่จบนะคะเป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะหลายๆคู่นะโดยเฉพาะคนโสดแล้วก็คนโสดนะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณเริ่ม ก็เริ่มอยากจะ นำใครหรือเขาเรียกว่าอะไรมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแหละแต่ว่าคุณอยากจะเทคความสัมพันธ์ไปในลักษณะที่ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะไปในลักษณะที่ก็จีบๆกันไปก่อนนะสำหรับคู่ที่มีประเด็นนะคะนารามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่รอให้ดาวมันคลายตัวลงก่อนแต่จังหวะเวลานี้มันเหมือนต่างคนต่างมีอีโก้รอๆกันไปก่อนนะมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะการกลับมาขอโอกาสนะคะการได้รับโอกาสแบบไม่คาดฝันนะคะส่วนคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่จะเริ่มคิดวางแผนในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะวางแผนการมีบุตรนะคะวางแผนการสร้างครอบครัวนะคะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่จะคิดเริ่มได้เลยนะจ๊ะลุยเลยเต็มที่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปให้นะคะ นาราขอไพ่สรุปให้สามสถานะไอ้สามสถานะเนาะโดยเริ่มที่คนโสดนะคะต่อด้วยคนที่มีคู่ที่มีประเด็นและตบท้ายด้วยคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นจ้า อ่ะเดี๋ยวเปิดคนโสดก่อนนะคะ คนโสดค่ะ คนมีคู่ที่มีประเด็น คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เดี๋ยวเปิด True Love Oracle ก่อนนะจ๊ะ คนโสด คนมีคู่ที่มีประเด็น คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น โอเค เดี๋ยวนะขออ่านคนโสดก่อนเนาะ คนโสดนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Wands นะคะการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเริ่มต้นเรียนรู้นะคะศึกษาดูใจคนใหม่ๆนะคะการได้โอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ สังคมใหม่ๆเนาะเป็นสถานการณ์ที่ดีเลยนะ เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่ Secret of Admirer นะคะ In secret someone admire you from afar นะคะ Search your heart and you will know who นะคะเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้ามันมีคนเข้ามาจีบคุณเนี่ยเยอะๆ หรืออะไรก็แล้วแต่คนที่เข้ามาเนี่ยให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยนะมันคือคนที่ใช่ไหมแล้วเสียงหัวใจคุณจะบอกเองว่าคนคนนั้นน่ะคือใครนะคะที่คุณปรารถนาและรอคอยมานานเนาะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นได้ไพ่ดีมากไพ่จบเป็น The Sun นะคะ Inspiration Success นะคะ Openness and Optimism นะคะทีนี้มันเป็นจังหวะเวลาอย่างที่นาราบอกแหละช่วงนี้มันอาจจะดูตึงๆเครียดๆกันบ้าง ถ้ารอให้ดาวมันคลายคือหลังวันที่ สิบสี่ ช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยหลายๆอย่างมันจะมีการปรับความเข้าใจกันได้เนาะรอให้จังหวะเวลาที่มันดาวมันคลายๆไปก่อนมันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่ Forgive and Be Free นะคะ Forgive and let go of the past นะคะ Or it will consume you you till nothing of you remains นะคะเขาบอกว่าให้เรียนรู้ที่จะให้อภัยและปลดปล่อยตัวเอง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องอดีตนะคะ แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณมันมันไม่มันมันไม่คู่ควรหรือไม่ไม่เขาเรียกอะไร มันไม่มีค่าพอที่คุณจะไปให้ความสำคัญกับมันเนาะนะคะ ปล่อยวางอดีตไปนะคะ พลังงานดีๆ energy ดีๆกำลังจะมาแล้วใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ รอให้ดาวมันคลายกว่านี้จะดีขึ้นนะจ๊ะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Knight of Swords นะคะ Actions นะคะ Aggressions Courage นะคะ Directness นะคะ อุ้ยอะไรที่วางแผนณตอนนี้นะคะไพ่สรุปมาบอกว่าลุยเลยค่ะทำเลยเต็มที่นะคะ แต่ว่าให้ทำด้วยสติอย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็นะคะไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่ค่ะ Magnificence นะคะ Fully embodied นะคะ in the moments and delighting นะคะ in the wonderments of being yourself you become magnetic นะคะ irresistible นะคะเขาบอกว่านะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเติมเต็มอยู่สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่านะคะเขากำลังจะสื่อสารว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ต้องรออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องรอให้สถานการณ์หรือบางอย่างให้มันพร้อมเนี่ยคุณ fulfill หรือเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ สถานการณ์มันบอกคุณอยู่แล้วว่าคุณควรที่จะเริ่มตอนไหนทำอะไรยังไงนะคะลุยเลยเต็มที่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเออมันมันถึงเวลาของมันแล้วนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การมีชีวิตคู่การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันพร้อมแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะ เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรจ้าสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตให้ใหม่แบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ